สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับค่ะกับอ่าเปิดหัวด้วยอย่างนี้เลย Suzuki burgman400 คันนี้เนี่ยเป็นลูกค้าเก่าค่ะ คือป๋าของเรานะป๋าเคยเอา NMAX มาติดตั้ง แล้วก็วันนี้ได้รถใหม่ค่ะ Burgman ก็ยังคิดถึงขวัญอยู่ ต้องกราบพระคุณป๋ามากๆเลยนะคะ ว่ารถกี่คันก็เอา
สิ่งที่สำคัญในการเป็นพ่อค้าหรือร้านบริการนี่นะ
ค่ะ
ลูกค้าใหม่เนี่ยว่าหาง่ายแล้วนะ แต่รักษาลูกค้าเก่าไว้ให้ได้ยังไงเนี่ยฮะแล้วกลับมาอีกนะฮะ
ค่ะ ใช่น่ะเด นั่นน่ะเด
มัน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 ภูมิใจมากเลยนะนะป่านะ
ใช่ใช่
โอเคครับผมครับไม่
ทำให้เขาประทับใจแล้วเขาอยากกลับ
ไม่หนีไปไหน ครับ
อ่าว่าอยากกลับมาใช้บริการเราเหมือนเดิม
ลูกค้าใหม่อะหาง่ายครับพี่ฮะแต่รักษาลูกค้าเก่าไว้ให้ได้ครับผมแล้วกลับมาติดเราสี่คันห้าคันสิบคันมีสิบคันยังมาติดสิบคันเลยครับผมครับ
อา คนนั้นคือคุณยงพลัง
คุณยงพระรามสามครับผมจะให้โล่คุณครับผม อ่าต่อเลย
นี่นะคะ Burgman 400 คันนี้ 100 วัตต์ป๋าบอกไม่มี crash bar บอกว่าป๋าเข้ามาดูกันก่อนว่าเราจะยังไงกันได้ สุดท้ายแล้วพี่ขวัญเลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้เลย 100 วัตต์ตัวจบพร้อมกับคันนี้สวิตช์รีโมทป๋าจัดเต็มไปเลยนะ อ่า จัดเต็มไปเลยสวิตช์รีโมทอยู่ด้านนี้ค่ะป๋าก็คือ ไฟก็คือเป็นสีขาวไฟต่ำเนาะ อีกทีนึงเป็นสีเหลืองนะ อ่า อีกทีนึงจะเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งนะคะ กรณีป๋าใช้สีขาวอยู่ รถเบียดมารถตัดหน้ามาป๋าสามารถกด park ไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์จะขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่ง
อ่าพี่
หรือว่าถ้าเราไม่อยากวน
ไม่ใช่ว่าเอาให้ครบเอาให้ครบเลยเอาทีเดียวจบเลยคือเปิด
รู้แล้วหรือว่าถ้าเราอ่ะไม่อยากวนไปตรงนี้นะคะ เพราะว่ากว่ามันจะถึงขาวครึ่งเหลืองครึ่งเนี่ยมันนานป๋ายกที่ไฟสูงกดได้เลยตัวรถ ไฟสปอตไลท์จะเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่งอ่า
ทาง
เป็นสองทางประมาณนี้เลยนะอ่ะอีกฝั่งหนึ่งค่ะ สายฟ้าฟาดตรงนี้เป็นนี่ เวลาเราแบบเร่งด่วน ชั่วโมงเร่งด่วนนะ เราอยากขอทางเขาหรืออะไรต่างๆ นานา สามารถกดที่ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะซ้ายขวาได้เลือก step ได้เลยค่ะป๋า
ออกซ้ายขวาก็ได้ครับ มีซ้ายขวาครับ มีซ้ายขวาด้วย มีซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ไหมฮะ
นะ
มีซ้ายมีขวาด้วยเหรอ
อ่า
อ่า แล้วแต่ step ว่าป๋าอยากเลือกใช้แบบไหน
อ๋อกดหนึ่งครั้ง กดสองครั้งได้
ใช่ค่ะเลือกได้เลยว่าเป็นยังไงนะแล้วก็
กดค้างคือหยุด
กดค้างคือปิด
กด
อ่า
ถ้ากดฝั่งอ่าอะไรนะ กดทีละกดซ้าย
วนไปหนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองอ่าใช่ครับ
หนึ่งอ๋อหนึ่งสอง
ใช่ อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เวลาบีบแตร
โอ้โห ไม่ต้องแต่ปุ้นก็ได้ แต่ทั้งแต่ทั้งเสียงเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้วผมฮะ
แสงสีเสียงครบนะ เดินทางปลอดภัยแน่นอน เอาละขอให้ทุกท่านที่ติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์เดินทางปลอดภัยตลอดเส้นทางเลยนะ
มีอีกอย่างหนึ่งครับผมฮะ การใช้แต่นะครับผมฮะ หัวอ่อนนิดนึงนะ
อ่า
ปรินโทษครับขอทางหน่อยครับเนี่ยครับมันจะไม่มีปัญหา ถ้าหัวอ่อนไม่ใช่ต้องทำอย่างนี้นะแล้วอย่าไปเสยขึ้นนะ มันจะแปลความหมายไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมฮะโอเคให้เขาเขาหัวลง
เอาละค่ะที่สำคัญรับประกันหลังการขายลูกค้าเก่ารู้กันอยู่นะป่านะ ว่ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้เลย ทางร้านเรารับดูแล service ให้ตลอดนะ ต้องกราบขอบคุณป๋ามากๆเลย แล้วก็กับคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจเชื่อใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ